กูสอนให้ทำว่าอียอมรับผิด
อืม
คุณยอมรับผิดปั๊บเนี่ยเป็นการแผ่เมตตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อ่ะคุณไปลงดิคนก็งงอีกแล้ว
อืม
คุณไม่ยอมรับผิดเหรอแล้วบอกว่าแผ่เมตตามันของเก๊
แล้วถ้าเรายอมรับผิดมันเป็นการแผ่
ยอมรับผิดอะมึงแผ่มันของจริงอะใช่หรือเปล่า
มันแพ้อะไรอ่ะยอมรับผิดแล้ว
แผ่เมตตา
มันเมตตาตรงไหนอากง ยอมรับผิดขออากงแบบว่าอธิบายแบบเหตุผล
ฟังให้ดูนะ ฟังให้ดูนะ
ครับ
ค่ะ
คุณแผ่เมตตาคุณแผ่เมตตาให้กับตัวเองและผู้อื่น คุณแผ่เมตตาแล้วคุณไม่ต้องเป็นคนจองเวร
ไม่ทำ ยังไม่ทำ
เขาไม่ต้องเป็นคนจองเวร
อืม อืม
นี่ไม่แผ่เมตตาที่ยิ่งใหญ่เหรอ
อืม
ใช่หรือเปล่า
เขาบ่จองเวรเขาก็บ่จองเวร
เขาไม่จองเวรเขาไม่จองเวรสันติ
อ๋อ
ยิ่งใหญ่ไหมเมตตา
ยิ่งใหญ่
อืม
มึงเมตตาอะไรที่มันดีกว่าสันติ นี่กูบอกนะอย่างนี้กูลึกนะของจริงทั้งนั้นนะ
ของจริง
รับรองว่าคุณหากูบอกว่าในโลกนี้หาฟังยากมากขึ้นเรื่อย
อืม
จริงหรือเปล่าอ้าวมึงลองคิด
ครับ
จริง
มึงลองวิเคราะห์เลยเอาเลย
ครับโอเคครับอืม
นะ
อากงให้อธิบายแล้วเข้าใจ
ใช่ไหมการสำนึกผิดนี่เป็นการแผ่เมตตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมหากุศล
อืม
มหากุศลเขาจะถามอยู่เรื่องอะไรคือมหากุศลไม่มี มี มหากุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือสำนึกผิด นี่แหละมหากุศลคุณไปสร้างอะไรมหากุศลน้อยกว่าการสำนึกผิด
อากงวันนี้ที่ไปกับเพื่อนนะ มันไปผ่าไส้ติ่ง
ใช่
เป็นไส้ติ่งแล้วมันก็โชว์ฮอยแล้วมันก็บอกว่าเออนี่มันน่าจะเป็นฮอยแผลเป็น
ครูว่าทอยขาเท่ไหม
เออ หนูก็บอกให้มันแล้วก็มันบอกโอ๊ยทำไมเธอไม่ทาอะไรให้มันหน่อยแล้วหนูก็เลยอธิบายเรื่องกฎแห่งกรรมให้มันฟังว่าทำไมฉันถึงตัดสินใจบ่ทาบ่ไปทำให้มันสวย เพราะฉันอะสำนึกที่ว่าเออฉันทำกับเขาก็จะเอี้ยแหละมันทรมานจะเอี้ยแหละ
จะได้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
เออ มันใจว่าเออ มาทาให้มันสวยๆนะอย่างนี้
ไม่ใช่
มันเหมือนกับเขาบ่ได้สำนึก
มึงลองคิดนะ รับรองเลยนะคำที่กูตะกี้กูพูดเนี่ย
อืม
มึงไม่เคยได้ยินมา
ค่ะ
ใช่หรือเปล่า
อืม
ใช่
ครับ
คนหลงผิดอะหลงทางหลงตัวเอง
เออคือไม่สำนึกนี่เนาะ
ตัวไอ้อะไรอะหลงตัวเอง คำว่าสำนึกผิดเองอะ คุณสำนึกจากไหนอะ อ้าวคุณลองคิดละ อ้าว อิงสำนึกผิดอิงสำนึกจากไหนฐานจิตตัวไหน
สำนึกจาก สำนึกจากที่เราได้ทำผิดกับเขาไว้
ไม่ใช่อิงตัวสำนึกผิดอะของมึงเนี่ยสำนึกผิดจากฐานจิตตัวไหน
ต้องเมตตา
ไม่ใช่ของมึงกูถามของมึง
อืม ของนัด
มึงทุกคิงอะสำนึกผิดของมึงอะมึงอยู่จากฐานจิตตัวไหน
เดี๋ยวนะ ทุกทีที่สำนึกผิด
<laughs> บ้า พวกนี้อีตอแหลไม่มีลิ้นเลยอะ
ยังไง
สะสมแล้ว เฮาทำเปิ้นไว้
ไม่ใช่ อีพวกนี้ อีไม่มีลิ้นเลยอะ เข้าใจปะ
ทำไม ยังไง อย่างใดนี่
คำว่าสำนึกผิดอีอะ มันไม่ใช่เกิดจากฐานจิตที่สำนึกผิดอะ อีเกิดจาก คือตอแหลอะ เข้าใจหรือเปล่า
เอา มันปิ้นไปปิ้นมาได้ตลอดเวลาเอ๊ะ
เอา ไม่ปิ้นนะ 3 วันนี่บอกจะเอาคืนนะ เอ้า โอ้โห โคตรทุเรศไหมล่ะ แค่ 3 วันเนี่ย มึงตบะอะไรวะ เป็นงูกูฉกแม่งเลย ให้มันรู้สึกแล้ว ให้มันไปสำนึกสักทีว่า คุณง่ายไปหรือเปล่า
อ๋อ คิดว่าของเล่นๆ
พลิกไปพลิกมาเนี่ย
อ๋อ คิดว่าของเล่นๆ
อ้าว ของเล่นไหมล่ะ
ปล่อยแล้วก็คิดว่าเป็น
นึกว่าปล่อยงูไป นี่งูถึงมาให้เห็นน่ะ มึงลองคืนนั้นไม่มาไหว้พ่อกูเป็น มึงโดนฉกได้ รับรองเลย
ขากลับมาจากแม่จัน เดี๋ยวดูเรือ อย่าลืมนะ
มึงรับรองลองฉกได้ แล้วเวรนี่กูบอกมึงนะ ถ้าตัวนี้มึงไม่รีบถอนนะ ภายใน 49 วัน เอ็งต้องตายเพราะงู เอ้า เขาต้องเล่นงานมึง เขาเอาจริงแล้ว เพราะมึงหลอกเขาหลายเที่ยวแล้ว กูบอกมึง กูไม่ใช่พูดเล่น กูถึงรีบให้มึงรีบไปทำกุศล อยากลองไหม เออ
พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่นั่นเนี่ย
มึงอยากลองนะ คืนนี้ก็ให้มึงมาดูได้ รับรองเวรนี้ เดี๋ยวจะมีงูติดตามมึงอยู่เรื่อย กูบอกมึง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พ่อพญานาคเลยค่ะ เออ
อากงครับ
เลยค่ะ
เอาว่ามา
วันที่ผมไปปล่อยงูคืนสู่ธรรมนะ ที่วัดวิเชษฐ์มณี
สำนึกสักทีนะ เรามานั่งคุยอย่างนี้ยังมีโอกาส เข้าใจไหม เวลานั้นนะมึงเข้ามาคุยบ่ได้นะ
เออ รออยู่แต่หน้าบ้านนั่นเลย
อากงครับ แล้วผมไปคุยกับ ผมก็เลยว่าอันเนี้ย หมายความว่ายอมรับแล้วว่า เออ อยากที่จะแก้ไขแก้กรรม หรือว่าเปลี่ยนแปลงตนเองอะเนาะ ทีแรกแก ผมอู้อย่างอะก่อนหน้านั้นนะ คือบ่ยอมรับอะ
ไม่เชื่อ
ณ ตอนเนี้ย เออ แกบอกว่า ไม่เชื่อ เออ จะทำตามละ เมื่อนี้เมื่อฮู้ว่าผมอะ ผมก็อู้ตรงๆ กันเนี่ย ผมเนาะ มา เฮาอยู่ตวยกั๋นมานานก็ฮู้กั๋นละว่านี่แกก็ เออ แล้วก็จะทำตามละ ก็ผมก็เลยบอกว่า อันเนี้ยเดี๋ยวผมไปตั้งโปรแกรมกั๋นเนาะ ผมก็เลยจะมาหาอากงว่า ผมควรตั้งโปรแกรมยังไง
ไม่ ตั้งโปรแกรมทีแรกก่อนดิ
ใช่ครับ เริ่มต้นยังไงผม
เริ่มต้นนี้ก็ถามว่าเราเองอะผิดอะไร เองรู้ตัวหรือเปล่า
ว่าผิด เริ่มต้นว่ามาหาข้อผิดของตั๋วเก่ากั๋นนะ
มึงรู้ตัวไหมว่าผิดอะไร ถ้าตอบว่าไม่รู้
ค่อยบอก
ไม่ใช่ ถ้าตอบว่าไม่รู้ เองจะพูดยังไงต่อ
อ๋อ ถ้าบ่ฮู้ ผมก็ว่า เออ อี้เฮามาจ้วยกั๋นคิดก่อนบอกว่า
ไม่รู้เองจงฟัง
โอ้
เข้าใจอ่ะ
อ๋อ ครับ
เองจงฟัง ใช่ไหม
แล้วผมก็บอกไป
จงฟัง มึงดูจากว่าผลไปหากรรม ก็คือต้องมีเหตุ
ณ ตอนเนี้ยอากง ผมจะถามอากง ตี้ว่าแกอู้ไปมาแล้วแกสะกิดตรงจุดนี้นะ จุดตี้ว่าแต่ก่อนแกเกยทำดีตี้วัดเนาะ จ้วยงานจ้วยหยัง
ใช่ ใช่ ใช่
และ ณ มาปัจจุบันเนี่ย มีใครเห็นหัวแกสักคนเลย อ๋อ เอาละ อากง ขออากงช่วยอธิบายนี่ เพราะว่าอันนี้
ไม่ต้องอธิบายเลย คุณชาติก่อนคุณทำอย่างนี้ไหม คุณน่ะกินกำไรความดีคนอื่นไหม
กินกำไรความดี
เอ้า คนอื่นทำดีอ่ะ คุณปิดบังเขาอ่ะ คุณน่ะหาว่าเขาไม่ได้ทำดีอ่ะ แย่งความดีของเขาไปหมดอ่ะ
ยกไปหมดเลย
มึงไอ้ชาติชั่ว มึงอะแย่งความดีของเขาไปหมด แล้วเวรนี้โดนบ้างอะ ทำเป็นน้อยใจ ไอ้ส้นตีน แม่งเอ้ย ถ้ามาเจอคุยกับกูเนี่ยมันตกใจ นี่กูคุยเล่นๆ นะ มึงอย่าเอาลอกแบบไป
ครับ ผมบ่กล้าไปละ
เมา เมากาแฟนิดๆ เข้าใจยัง
อ๋อ ตัวนี้
ไอ้บ้า เหี้ย แย่งความดีเขาไปหมดอะ แล้วเวรนี้อะโดนเขากิ๊กความดีไปนิดเดียว ทำเป็นน้อยใจ ทำเป็นประชด มึงก็ประชด มึงจะตายอะมึงอะ
ผมอาศัยว่ามีพื้นหลัง หมายความว่ามีพื้นฐานนี่ ผมก็เลย โอ้โห ตุ๊กแกก็เนี่ย
ถูกต้อง เวรนี้คุณจะเอาอย่างไหน คุณจะเอาให้เขาว่าประณามมึง คุณเหี้ยต่อไป หรือจะให้เอาความดี ให้เห็นความดีของมึง
ให้เห็นความดี
เอ้า มึงสำนึกผิดก่อนดิ
อ๋อ ตี้ว่า
มึงสำนึกผิดนะ มึงสำนึกผิดแก้เหตุใช่ไหม
ครับ
เหตุดี
ย่อมได้ผลดี
คุณได้รับ
ผลดีแน่นอน
สิ่งดี
คุณไม่ต้องซ้ำเติมตัวเอง คุณไม่ต้องมาเบียดเบียนตัวเอง คุณไม่ต้องประณาม ไม่ต้องประชดตัวเอง เห็นไหม อย่างนี้เห็นไหม ตะกี้เห็นไหม บอกว่าซ้ำเติม หรือว่าเวรนี้ไอ้ตัวเหี้ยซ้ำเติมตัวเองอยู่ตลอด
ครับ เนี่ย ผมก็เนี่ย
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ ใช่ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เด้งพวง ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นนะ การสำนึกผิดเนี่ยเป็นสิ่งดีเลย ที่จะทำให้ตัวเองไม่ซ้ำเติมตัวเอง จริงไหม
จริง
ครับ
กูพูดเล่นเหรอ ไม่ใช่ คุณพิสูจน์ได้ แล้วผมเห็นบอกว่า การที่เนี่ยมึงสำนึกผิดเป็นมหากุศลที่สุด ไม่เชื่อไปถาม พอคุณสำนึกผิดอ่ะ คุณสร้างมหากุศลใช่ไหม คุณแก้กรรมได้เลย คุณขึ้นมาเลยอ่ะ คุณสร้างโบสถ์ยังไม่เร็วอย่างนี้นะ
ผมก็ต้องไปดึงแกให้ขึ้นภูมิให้ได้
โอ้ย เอาตรงนี้เสร็จ
ครับ
ใช่ไหม
เริ่มต้นนี่สำนึกก่อน ไปหื้อสำนึกตี้ว่าแกผิดหยังผิดพลาด
ใช่ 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 สำนึก ต้องบอกนี่ บอกคุณมีเหตุ ผลมันบอกแล้วอะ ทำไมคุณต้องโดนเอานะ เพราะว่าคุณเมื่อก่อนไปเบียดเบียนความดีเขาอะ ใช่ไหม เขาทำดี แต่มึงก็เอาไปว่าของตัวเองอะ ถ้ามึงพูดออกไปนี่ คนสะดุ้งเยอะนะ
เบียดเบียนเอาความดีของคนอื่นมาเป็นของตั๋วเก่า
โดยเฉพาะสายตุ๊เจ้านะ กูบอกมึง มึงไปถามมันดิ จริงไหม สายพระนี่อันนี้ชอบเบียดเบียนความดีของคนให้กับตัวนะ
ผมว่าตำรวจมากกว่า
ไม่ใช่
ตำรวจไอ้นะ ลูกน้องทำอะ
ตุ๊เจ้ามากกว่า
เอาหัวหน้า ทำไมอากง
มึงงงนะ กูบอกตุ๊เจ้ามาก
ทำไมอากง
เพราะว่าตำรวจทำไงคนเห็นนะ คนรู้ๆ อะ
ตุ๊เจ้านี่อยู่ในคราบผ้าเหลือง
ลึกซึ้งครับ ทำตัวยังไม่รู้เลยอะ
อ๋อ
จริงๆ คนอื่นยิ่งมองไม่เห็น แต่เจ้าตัวรู้เลย ใช่ไหม แต่ตัวไม่รับ
ผมงงกับอากงว่า
อะไรที่มันกลัวที่น่ากลัวคือตัวเองทำแล้วมันยังไม่รู้ตัว บอกไปเลย
ครับ
เมื่อก่อนไม่เบียดเบียนเอาความดีความชอบของคนอื่นอยู่เรื่อย เวรนี้เราถึงถูกกระทำ แล้วเป็นไง ทุกข์ไหม ถ้าเราทุกข์ทำไมไม่รีบสำนึกผิด เรายังมาประชด ยังมาน้อยใจ คุณแย่นะ ทำร้ายตัวเอง โอกาสคุณเหลืออีก 1,000 ปีหรือ ไม่รีบแก้นะ เดี๋ยวหมดโอกาสนะ เข้าใจยัง
ครับ
คุณต้องเอาตัวนี้ว่า
ครับ
รับรองเลย ตื่น
แล้วอากง วิบากที่ว่าหลังหักหรืออะไรเนี่ย
อย่างเดียวกันเนี่ย คุณไปโกงหักหลังชาวบ้าน แล้วเขาไม่มาหักหลังมึงได้ยังไง อ่ะ ถูกเปล่า
ไม่เกี่ยวกับว่าไปตีงูตีอะไร
ตีควยเนี่ย มึงตีงูมันของเล็กน้อย ไอ้บ้า ไอ้ที่ตีหลังคนเนี่ย หลังหักเนี่ย หักหลังเขาไง
อ๋อ หักหลังเขา
โอ้ ศัพท์นี้ยังไม่ได้ยินนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไอ้บ้า
คือหักหลัง
มึงไม่ใช่หักหลังเขาอ่ะ มึงหักหลังเขาไหม ทำไมเจ็บหลังบ่อย
เออ หักละ ชาติที่แล้วไง ชาติที่แล้วเนี่ย โอ้โห คง
หักหลังเขาบ่อย มึงอะพระ อะไรอะ เป็นพระสนมที่มันหักหลังกันตลอด
ชีวิตถ้าจะแบบ
ลืมไป ลืมไปว่าตัวเองอะทำอะไรบ้าง ใช่ไหม มึงพระพี่นางมันหักหลัง หักเหลี่ยมโหดกันทั้งนั้นน่ะ
กว่าจะมาได้ยืนหนึ่งกันอยู่นั่นเองเนาะ
นั่น เข้าใจยัง พระพี่นางก็มาอีกคน เอ้ย ไม่ใช่ พระสนมก็มาอีกคนละ
พระสนมเยอะมาก
เดี๋ยวกูเรียกมันมา มันสะดุ้งอีกแล้ว มึงเชื่อปะ
ยิ่งมีอาจารย์แดงสะดุ้งกับอากง โจทย์เก่าดอ
เดี๋ยวทดสอบดู ไม่มีอะไร ตรวจสอบว่าความสารภาพผิดเนี่ย เขายังยืนยันมั่นคงเหมือนเก่าอยู่หรือเปล่า แน่ แม่พูดดี แต่
ใช้คำสวย
แต่อันนั้นก็ให้ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง ยืนยันในความที่เราจะขอโทษ ได้ไหม มหากุศล หมั่นทำซะ
คุณหลวง
เอาไหม
หรือเบอร์
เอาไป
โทรได้ไหม
ได้ โทรดิ โธ่ พวกนี้ไอ้ต้องซ้ำบ่อยๆ ถ้ามึงจะช่วยเขาจริง เข้าใจยัง
ครับ
เรายิ่งซ้ำอ่ะ อีตัวนี้อียิ่งลดใช่ไหม อีไม่ถูกหลอกว่าตัวนี้ขึ้นมา เป็นบุญไหมล่ะ
ครับ
เป็นมหากุศลไหม
ครับ
แล้วมีเหรอ เอ็งจะไม่ได้รับการอภัยอะ ไม่ได้รับการอภัยนี่ ธรรมไม่ยอมนะ ธรรมเล่นงานเลยอะ
เดี๋ยวมึงมานี่นะ
ก็เราทำถูกต้องนี่
จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหม
ครับ
มึงบอกเองอ่ะ เราทำถูกต้อง ฟ้าดินยังต้องให้
ทำเหตุถูกต้องอีกอ่ะ
ใช่ ใช่ แต่เขาต้องจำคำได้อะ
มันเยอะอะ
โอ้
ฟ้าดินต้องเห็นใจใช่ไหม
ฟ้าดินยังต้องให้
ยังต้องให้ เออ ถ้าเราทำถูกต้อง ฟ้าดินยังต้องให้ ไม่ต้องขอ
ฮ่า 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 ดีใจ ฮ่า ฮ่า เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเข้าบ้านดูๆ นะ ซ้ายๆ ขวาๆ ดูก่อนนะ
งู
ผวาแล้วก็นี่เดินซ้ายเดินขวา ผวาแล้วเว้ย
เอา เนี่ย ถามมาเลย แค่ฝันก็วิ่งหอบแล้ว
โอ้โห
โอ้ ยิ่งเห็นตัวจริง
ตี้นางอู้นั่นหมายความว่า เราทำดีอย่างจริงใจ ฟ้าดินย่อมรับรู้ ถึงแม้เราไม่ได้ขอ ฟ้าดินก็ยังต้องช่วย นี่คือปรมัตถสัจธรรม
โอ้โห
รู้ยัง
ครับ
รู้ ทำดีซะ กูจะตั้งโปรแกรมให้ ตามหลักกูจะตั้งโปรแกรมตั้งแต่คืนนั้นแล้ว ไม่ทันพูด มันไม่มีโอกาส จริงๆ ต้องตั้งโปรแกรมอะ
ว่ายังไง
แต่ว่าสมมติมึงจะเอาเข้มข้นหน่อย 7 วันหนึ่งครั้ง
ครับ
ทำไม 7 วันหนึ่งครั้ง ในพรรษาเนี้ย คุณทำให้ครบๆ มันก็จะทำให้ส่งเสริมเป็นมหากุศลได้จริงๆ เพราะว่าเขาลดได้จริงๆ ก็กูบอกแล้ว ถ้าลดแล้วอะ เขาอโหสิ มึงอโหสิอะ มันเกิดสันติ ถ้าสันติไม่ใช่มหากุศลเหรอ มหามงคล มหากุศล นะ ตรงไหนอะซ้ำเติมตัวเอง คุณหมั่นย้ำ หมั่นย้ำคิดว่าตรงนี้เราผิด เราสมควรต้องแก้ มันตรงไหนอะที่มันผิด ที่ไปซ้ำเติมตัว คุณน่ะไม่รู้ว่าผิด แล้วไม่แก้นั่นน่ะ
อากงครับ
คุณซ้ำเติมตัวเองแล้ว แล้วคุณรู้ว่าผิด แล้วพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ไปจำ ยิ่งซ้ำเติมตัวเองอีก
อากงครับ ตี้ว่าซ้ำเติมกับทับถม อันไหนมันหนักกว่ากันเพราะเขาใช้คำว่าทับถมอะ
โอ้โห มึงอะทับถมมันเบากว่าซ้ำเติม
ทำไมทับถมเบากว่าซ้ำเติม
ทับถม ทับถมมันแค่ทับถมอะ เอาดินเอาอะไรไปโกยอะ
เอาไปกลบไปกลบ
ใช่ไหม ซ้ำเติมคือไม่มีหยุดอะ
อ๋อ ซ้ำ
ตอกย้ำติ๊ก
แต่ทับถมนี่คือหมายความว่าเอามา
ตอกแหม
เอาปัญหาเอาอะไรมาให้
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ มึงทับถมมันมิดอะ แต่ไอ้เนี่ย
คำว่าซ้ำเติมคือตอกเข้าไป เออ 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 โอ้
หนักไหม
หนัก
มันทำร้ายจิตใจอะ
ทำลายจิตใจ
ใช่ไหม แต่ต้องเข้าใจดิ เราสำนึกตรงนั้น เราตอกย้ำเพื่อให้เราเกิดสำนึก สำนึกแล้วเราแก้ไข มันสร้างเหตุดีอะ ตรงไหนอะ ใช่ไหม แล้วมันไม่ได้ผลดียังไง คุณสร้างเหตุดีอะ ใช่ไหม คุณไม่จองเวรเขาแล้ว คุณไม่แค้นเขา คุณไม่โกรธเขา คุณไม่พยาบาท ไม่ใช่ผลดีเหรอ เนี่ย เอาแต่แผ่เมตตา แผ่ให้ใครก็ยังไม่รู้ ใช่ไหม แผ่ไปเรื่อย โอ้ย ทำเป็นเท่ แต่ไอ้คนที่มึงทำผิดอะ ขอโทษเขาเปล่า งงไหม เหมือนอันนี้ไง มหากุศลเนี่ยมันช่วยเขาแก้กรรมอะไรเยอะแยะไปหมด แต่คนที่ทำผิดอะ คุณไม่ขอโทษเขา แล้วกรรมตรงนั้นมันจะลดได้ยังไง
ไม่ได้
ไม่ได้นี่ ชัดเจนไหม
ครับ
เห็นยังอ่ะ คุณน่ะสำนึกในความผิดตรงเนี้ย คุณซ้ำเติมตรงไหนอะ ใช่ไหม เราเติมเพื่อให้เราละ เราเติมไม่ใช่เพื่อให้เราเพิ่ม ถูกเปล่า คำนี้สำคัญไหม
ครับ
เราเติมเพื่อให้รู้จักละ ไม่ใช่เติมแล้วเราไปเพิ่ม อย่างนั้นน่ะซ้ำเติม คนคร่ำครวญทั้งวัน ฉันผิด ฉันผิด อย่างนู้น อย่างนี้ อย่างนี้ ควย มึงไม่ต้องคร่ำครวญแล้ว มึงผิดก็เริ่มผิดแล้ว มึงก็รีบแก้ซะก็จบ นั่นแหละคร่ำครวญละ นั่นแหละ คุณซ้ำเติม แต่คุณยอมแก้ นั่นแหละ ไม่ใช่ซ้ำเติม อันนั้นละ คนละเรื่อง ใช่ไหม มิจฉากับสัมมามันเป๊ะเลย